เคยสังเกตกันไหมครับว่าแค่กาแฟที่เราดื่มกันตอนเช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นการเดินทางของวัตถุดิบที่มาจากคนละซีกโลกเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาของตลาดโลกที่เชื่อมโยงชีวิตประจำวันของเราเข้าไว้ด้วยกันอย่างไม่น่าเชื่อครับ หรือเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสมาร์ทโฟนที่ออกแบบในอเมริกาถึงไปผลิตที่เอเชีย แล้วก็ยังใช้แร่ธาตุจากแอฟริกาอีกทอดหนึ่ง คำถามง่ายๆแบบนี้เลยครับ คือประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจว่าการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันส่งผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไง โอเค ก่อนจะไปกันไกลกว่านี้เรามาปูพื้นฐานกันสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ พูดกันง่ายๆเลยก็คือ การค้าระหว่างประเทศ คือทุกๆ การแลกเปลี่ยนที่มันข้ามพรมแดนครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกผลไม้ของไทยเรา การนำเข้าเครื่องจักรจากเยอรมนี หรือแม้แต่การที่นักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้อหุ้นในตลาดบ้านเรา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือกิจกรรมในตลาดโลก เอ แล้วมันต่างจากการซื้อของในประเทศเรายังไง อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับ การค้าในประเทศเนี่ย มันก็เหมือนเราเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆอะครับ ใช้เงินบาทเหมือนกันหมด แต่พอเป็นการค้าระหว่างประเทศปุ๊บ โอ้โห มันเหมือนเรากำลังจะเดินทางไปต่างประเทศเลยนะ ที่ต้องเจอทั้งด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือก็คือพรมแดน ต้องแลกเงินสกุลอื่น แล้วก็อาจจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีก หรือที่เรียกว่ากำแพงภาษี มันซับซ้อนกว่ากันเยอะเลยครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมประเทศต่างๆ ถึงต้องยอมแลกเปลี่ยนกันล่ะ ทั้งที่มันดูจะยุ่งยากซับซ้อนขนาดนี้ อะไรคือแรงผลักดันที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังตลาดโลก คำตอบง่ายมากเลยครับ ก็เพราะว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ มีทุกอย่างครบในที่เดียว ซาอุดีอาระเบียอาจจะมีน้ำมันเยอะแยะ แต่ปลูกข้าวไม่ได้ ส่วนประเทศไทยอาจจะปลูกทุเรียนเก่งมาก แต่เราสร้างชิปคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนสุดๆ ไม่ได้ ไอความแตกต่างนี่แหละครับ ทั้งด้านทรัพยากร ความชำนาญและเทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดให้แต่ละประเทศต้องหันมาพึ่งพากัน พอต้องค้าขายกันแล้ว แต่ละประเทศจะเลือกทำอะไรถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด เอาล่ะครับ เรามาดูคัมภีร์หรือว่าแนวคิดสำคัญสำคัญที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจในเวทีการค้าโลกกัน แนวคิดแรกสุดคลาสสิกเลยมาจากอาดัมสมิธครับ บอกไว้ง่ายๆ ตรงไปตรงมาเลยว่าทำในสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุด เหมือนในทีมฟุตบอลนะครับ กองหน้าก็ควรจะยิงประตู ผู้รักษาประตูก็ควรจะป้องกันประตู ถ้าประเทศไหนผลิตอะไรได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด ก็ควรจะมุ่งทำสิ่งนั้นไปเลยครับ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ จะเห็นภาพชัดเจนเลย ด้วยทรัพยากรเท่าๆกันเนี่ย ประเทศไทยผลิตข้าวได้เยอะกว่า ส่วนญี่ปุ่นผลิตผ้าได้เหนือกว่า ตามหลักการของอดัมสมิธก็ชัดเจนเลยว่าไทยควรจะเป็นครูของโลกในด้านข้าว ส่วนญี่ปุ่นก็เป็นโรงทอผ้า แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกัน แบบนี้ทุกฝ่ายก็ได้ประโยชน์ แต่ว่าเรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปนะสิครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดมีประเทศซุปเปอร์แมนที่เก่งกว่าในทุกๆด้านเลยล่ะ คือผลิตได้ทั้งข้าวและผ้าดีกว่าประเทศอื่นทั้งหมดเลย และแบบนี้ประเทศที่ด้อยกว่าจะยังมีที่ยืนในตลาดโลกอีกไหม คำถามนี้แหละครับที่นำเราไปสู่แนวคิดที่ปฏิวัติวงการเศรษฐศาสตร์เลยทีเดียว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญจากเดวิด ริคาร์โดครับ กับแนวคิดที่เรียกว่าความได้เปรียบโดยเปรียบเทียบ หัวใจของมันเนี่ยไม่ใช่การถามว่าใครเก่งกว่ากัน แต่เป็นการถามว่าถ้าจะทำสิ่งนี้เราต้องยอมสละอะไรไปน้อยที่สุด หรือที่เรียกกันในทางเศรษฐศาสตร์ว่า ต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ต่ำกว่านั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศซูเปอร์แมนที่ว่าแล้วครับ คือผลิตได้ทั้งข้าวและผ้าเก่งกว่าไทยหมดเลย ถ้าดูแค่นี้หลายคนอาจจะคิดว่าจบแล้ว ญี่ปุ่นไม่เห็นจำเป็นต้องค้าขายกับไทยอีกต่อไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ เอาละครับ ตรงนี้อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะ แต่เรามาค่อยๆ แกะไปพร้อมกัน ถึงญี่ปุ่นจะดูเก่งกว่าก็จริง แต่ลองดูสิครับว่าพวกเขาต้องแลกกับอะไร เพื่อที่จะผลิตผ้า1หน่วยเนี่ย ญี่ปุ่นต้องยอมไม่ผลิตข้าวไปแค่ 0.75 หน่วย ในขณะที่ไทยถ้าจะผลิตผ้า 1 หน่วยเท่ากัน ต้องยอมสละข้าวไปตั้ง 2.5 หน่วย เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่าญี่ปุ่นเสียสละน้อยกว่าในการผลิตผ้า ดังนั้นญี่ปุ่นก็ควรจะทุ่มเทไปกับการผลิตผ้าไปเลย ส่วนไทยแม้จะผลิตข้าวได้น้อยกว่า แต่ก็เสียโอกาสในการผลิตผ้าน้อยกว่าญี่ปุ่นเหมือนกัน ดังนั้นไทยจึงควรเน้นผลิตข้าว นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ แค่ต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดกว่าเมื่อเทียบกับตัวเอง แล้วนำมาแลกกัน สุดท้ายแล้วทั้งสองประเทศกลับมีของกินของใช้โดยรวม เยอะกว่าตอนที่ต่างคนต่างทำเองเสียอีก พอเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้มาดูโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างครับ ในสนามการค้าโลกเนี่ยมันมีทีมที่คิดต่างกันอยู่ 2 ขั้วใหญ่ ๆ เลยว่า ควรจะเล่นเกมนี้กันยังไงดี ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งการค้าเสรีก็เหมือนการเปิดประตูบ้านต้อนรับทุกคนเลย บอกว่ามาแลกเปลี่ยนกันเถอะ ใครเก่งอะไรก็ทำสิ่งนั้น ส่วนฝั่งคุ้มกันจะเหมือนกับการสร้างกำแพงบ้านให้สูงขึ้น เพื่อปกป้องคนในบ้านหรือก็คืออุตสาหกรรมในประเทศ จากคู่แข่งข้างนอก โดยใช้เครื่องมืออย่างกำแพงภาษี หรือการจำกัดจำนวนของที่นำเข้ามานั่นเอง พอตกลงซื้อขายกันได้แล้วคำถามต่อไปคือ แล้วจะจ่ายเงินกันยังไง ในเมื่อไทยใช้เงินบาท แต่ญี่ปุ่นใช้เงินเยน นี่คือจุดที่เรื่องของเงินตราเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆครับ กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนครับ มันก็คือป้ายราคาของเงินสกุลต่างๆ นั่นแหละครับ เช่น วันนี้ 1 ดอลลาร์สหรัฐมีค่าเท่ากับ 32 บาท แล้วถ้าเกิดเงินบาทอ่อนค่าล่ะ หมายความว่าเงินบาทของเรามีค่าน้อยลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์ เช่น จากเดิม 32 บาทแลกได้ 1 ดอลลาร์ กลายเป็นต้องใช้ถึง 38 บาท แบบนี้ใครจะยิ้ม ก็คือผู้ส่งออกสิครับ เพราะสมมติว่าขายทุเรียนได้ 1 ดอลลาร์เท่าเดิม แต่พอนำกลับมาแลกเป็นเงินไทย กลับได้เงินบาทในกระเป๋าเพิ่มขึ้น
กลับกันเลยครับ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาล่ะ จาก 38 กลับมาเป็น 32 บาทต่อดอลลาร์ คราวนี้เป็นทีของผู้นำเข้าที่จะเฮบ้าง เพราะถ้าจะสั่งซื้อ iPhone ราคา 1,000 ดอลลาร์ ก็จะใช้เงินบาทน้อยลงในการจ่ายเงิน ทำให้ต้นทุนถูกลงนั่นเองครับ
แล้วใครเป็นคนกำหนดราคาพวกนี้ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่เป็นตลาดโลกที่ทำงานตามหลักการพื้นฐานเลยก็คือ ความต้องการซื้อหรืออุปสงค์ และความต้องการขายหรืออุปทานของเงินสกุลนั้นๆ ถ้าคนอยากได้เงินบาทเยอะๆ เงินบาทก็จะแข็งค่าขึ้นนั่นเอง มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วครับ ด้วยธุรกรรมที่มันเกิดขึ้นมหาศาลในแต่ละวัน แล้วประเทศต่างๆ จะรู้ได้ยังไงว่า สรุปแล้วเนี่ยเงินไหลเข้าหรือไหลออกจากประเทศกันแน่ เขามีเครื่องมือที่เรียกว่าดุลการชำระเงินครับ คิดง่าย ๆ ว่ามันคือสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของประเทศ ที่จดบันทึกทุกธุรกรรมกับต่างประเทศเอาไว้ตลอดทั้งปีเลย ในสมุดบัญชีเล่มนี้จะมี 2 ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือบัญชีเดินสะพัดที่จดเรื่องการค้าขายสินค้าและบริการต่างๆ เหมือนรายรับรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนที่ 2 คือ บัญชีทุนและการเงิน อันนี้จะจดเรื่องการลงทุน เช่น มีต่างชาติมาสร้างโรงงานในไทย หรือเข้ามาซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
หลักการก็ง่ายๆครับ ถ้ารายรับหรือเงินไหลเข้ามากกว่ารายจ่ายหรือเงินไหลออก เราเรียกว่าเกินดุล แต่ถ้ากลับกันรายจ่ายมากกว่ารายรับ ก็เรียกว่าขาดดุล ซึ่งแต่ละแบบก็มีผลต่อเศรษฐกิจของประเทศแตกต่างกันไปครับ
และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญสุดท้ายครับ ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมดอย่างทุกวันนี้ เราควรจะเปิดประตูค้าขายอย่างเสรี หรือว่าควรจะสร้างกำแพงเพื่อปกป้องคนของเรา จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุดมันอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่ไม่ใช่แค่คำถามสำหรับนักเศรษฐศาสตร์นะครับ แต่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเราทุกคนเลย